วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสามนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนาโยนนะคะ ร่วมกับเด็กๆยุวเกษตรกรโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสาม ตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสาม ตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นโรงเรียนที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะชีวิต สอนให้นักเรียนเรียนรู้จากห้องเรียน สู่การนำไปใช้ในชีวิตจริงด้วยอาชีพเกษตรกรรม นางสาววัชรพร ปราชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสาม ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมด้านการเกษตร ให้นักเรียนได้ออกมาเรียนรู้และลงมือปฏิบัติ ทั้งด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง และเคหกิจ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำปาด ได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสาม ตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีสมาชิกจำนวน ยี่สิบ คน เป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และได้เข้ามาจัดกิจกรรมสร้างความรู้ความเข้าใจในกระบวนการยุวเกษตรกร นำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางการพัฒนากิจกรรมของยุวเกษตรกร ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อสร้างแรงจูงใจและความภาคภูมิใจในการสืบทอดอาชีพเกษตรกรรม ให้กับสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรต่อไป
สวัสดีค่ะนางสาวพัชรินทร์ลังพึ่งนะคะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะได้มีกลุ่มนะคะยุวเกษตรกรนะคะ ร่วมกับนักเรียนนะคะ ชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะคะ แล้วก็จะมีเด็กๆนักเรียนนะคะ อนุบาลนะคะ มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะเชิญดูน้องๆได้เลยค่ะ
ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอน รวมแรงใจ พดุงไว้ให้บวร ทรัพยากรเกษตรกรของไทย
สวัสดีครับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสาม วันนี้ จะมาร่วมโครงการยุวเกษตรกับเกษตรอำเภอน้ำปาดวันวันนี้เด็กเรามี ความสนุกสนานในการ ทำนานะครับนาโยนนะครับให้ความรู้กับ นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสามนะครับตั้งแต่มต้นนะครับมหนึ่ง สอง สามนะครับเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับช่วยพ่อแม่ในการทำนาที่บ้านนะครับเนาะเลยสนุกสนานกันใหญ่เลยครับมีการดำนานะครับเนาะดำนาด้วยนะครับแล้วก็มีการโยนก้านะครับเราช่วยกันในนี้นะครับทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสามขอขอบคุณทางเกษตรอำเภอน้ำปาดนะครับโครงการยุวะว่าเกษตรกร อำเภอน้ำปาดนะครับที่มามาช่วยสนับสนุนโรงเรียนของเราให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับผมหวังว่าปีหน้านะครับทางเกษตรอำเภอจะได้มาสนับสนุนเราอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณครับ
พวกเรา ยุวเกษตรกรโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสาม